โอ้โห
เข้าเข้าเฉย
เฮ้ยโอ้โหเป็นแบบ ใส่ตะกั่ว drop shot ไปในกิฟเลยนะครับ นี่อ่ะเฮ้ยกัดแล้วครับ กัดแล้ว อยู่ กัดอีกแล้วเนี่ย ปับเข้าให้ สวัสดีครับเพราะว่าผมหนิงคนตกปลา KTP นะครับ วันนี้เราจะมาลงสำรวจหมายใหม่คลองที่บางปะอินนะครับนำทีมโดยบัสบางปะอินนะครับ และเราก็มีน้องมาจากระยองครับผม น้องชัยกับหนุ่งหนิงนะครับ ไปวันนี้เราจะพาคนไกลมาหาปลาช่อนปลาชะโดที่นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างครับ ไปลุย
สามนี่สุดแล้วป่ะ
ไม่เบอร์ห้าถ้าเบอร์ห้าแม่งเหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ้าวเหรอ
ไอ้เหี้ยเป็นไรวะ ไม่นะลูก
ถ้าถ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาศัยตามน้ำกลับเอาได้
ของผมหนีบหนีบได้นะ
จริงเหรอ
เปิดฝามาหนีบ
อ๋อโอเคได้หายห่วง
เปิดฝา
ตียากชิบหาย มันรกจัด
คิดดิ ไม่จะคิดอ่ะ เดี๋ยวมันก็คุ้ม ผมได้
อุ้ย อยู่ อยู่ อยู่ครับเอาหลุดโอ้โห ไอ้กวก มาว่ะมีเชื้อว่ะ มีเชื้อมีเชื้อ โอ้ยสวรรค์
แต่ก่อนอะตอน ผมยังเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ มันเป็นสะพานนี้แหละที่หอสองพี่น้องกลับบ้าน ตีตามตอหม้อโอ้โหไปดูผมยาวนี่นะก็ก็ก็ต้อง
เนอะ เออ
มันไม่มีเลย
น่ามีนะ
กันครับพวก
ไอ้เหี้ยเก่งกลัวโดนเสา
จบเลย เข้าเข้าเฉย
เฮ้ยโอ้โหใช่ โอ้โหใช่
ช่อน ไอช่อน
กะแล้วแม่งต้องมีนะ
ไอช่อน เห็นลายข้างแล้ว ผมพี่ ตีเข้าเฉยเมื่อกี้ตีแบท
เออแล้วก็มีจริงๆด้วย โอ้
ยอมไม่มีตกไง
<laughs> อ่าตอนนี้เราก็เปลี่ยนหมายมาเล่นปลาช่อนกันบ้างครับพอดีในคลองจากการสำรวจแล้วยังไม่ work นะครับตอนนี้เราเปลี่ยนแผนมาเล่น Texas rig ปลาช่อนกันครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะ ได้อะไรกันบ้างเมื่อเช้าเราก็มีแค่ ชะโดป๊อกกับช่อนน้อยนะมาต้อนรับแค่นั้นเองไม่ได้อะไรเลย ไปติดตามชมกันครับ
ไม่งั้นพอ เท็กซัสลงไม่ไม่กินเลยเหยื่อลอย
ตีตรงนี้ได้แหละเท็กซัสอะ
มี เจ อาร์ บ้างไหมพี่
มีอยู่ นี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ เล่นแบบ ใส่ตะกั่ว drop shot ไปในกิฟเลยนะครับ นี่ครับ
แรง
ฮะ
แรงมันแบบพุ่งออก
ช่อนนะเหรอ อุ้ยกัดแล้วครับ กัดแล้ว อยู่โห
กัดแล้ว
อยู่ ลงปุ๊บไม้แรกเลย ไม้แรกเลยครับผม
ก่อน
ครับ อุ้ย โอ้ย ไม้แรกโดนเลยครับผม
โยงป่ะ
จะโดไม่เจอเลยครับผมไปตีในคลอง
ตอนหน้าเป็นตัว
นี่ครับผมผลงาน เจอรี่ เจ อาร์ สีขาวนะครับผม
อ๋อปล่อยไว้
ย้ายมาตีปลาช่อนได้เรื่องเลย
เออแสดงว่ามัน
เอา
ตายไปตัวห้าโลกว่าไปใต้เลย
ไปหากันต่อครับ
ตัวใหญ่สุดเลย
ไป เจอรี่ เจ อาร์
แล้วที่แข็งไหมที่เคยเคยสมัยก่อนที่จะดีเหล็กอะมีไหม ไม่มีทำ มีครับตอนนี้ก็มี เหรอแล้วลองลองตกดูมันกินไหม ไม่กิน เหมือนไม่เคยไม่ไม่ได้ เหรอ มาวะมาเห่า ไม่กินเนี่ย
ไปลุย
ของปูโหได้บาน
ของกู แต่ว่ามันไปอ่ะเยอะมากขนาดไหนมันเป็นเป็นยี่สิบสิบไหม
โอ้โห
เป็นร้อย
คือนั่งนั่งเนี่ยเดี๋ยวผุดเดี๋ยวขึ้น แล้วไซส์ดี
เป็นไงมั่ง
เอาไข่ไปตีเอามาปล่อยไม่ยอม
ตรงนู้นเดี๋ยวตอนเย็นไปเล่นเท็กซัสไอแนวนั้นน่ะแม่งกัดกระจายเลย
ถึงว่าเยอะนะป่า
ใช่ใช่
ๆไม่กัดเลยเหรอ
เออโนนปุ๊บวกหนีเลย ทีเดียวผมเดินไปปุ๊บมันพุ่งออกจากป่าเพียบเลย เดินดังไปหน่อย
ก็อยากเห็นหน้าตาวันนี้เฉย
โอ้โห มาจากระยองมาดูปลาช่อนที่อยุธยา
นี่ไงไอ้บ้อง เจอาร์
อยากเห็นชะโดไม่เห็นไง
เออ
ไหนลองดูวัดตัวนี้จะได้ดูกิน
โหช่อนจิบเต็มเลยชัย
ใช่เห็นอยู่ตัวใหญ่เลย
กัดอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย
ปับเข้าให้
เอาเยอะ
ปับเข้าให้ปับเข้าให้
อะไรของมัน
มาลูก เจอรี่ เจ อาร์ สีขาวนะครับ
หวานยังวะ
เอาลูกเออ โอ้โห
เท่าเดิมเลยมั้ย
ใหญ่กว่าใหญ่ขึ้น
ไหล ปลาคอกเดียวกัน
หมดละหมดละ
มาต่อเนื่องเลยครับผม
หมดกำลังต่อตะกัวไม่ทันแล้ว
<laughs> นี่เจอรี่ เจ อาร์ สีขาวนะครับ สวยไหมโอเควางเลยบัสวางเลย ไม่เป็นไร โอเคแล้ว thank you แต้มที่สอง โอ้ยใจเย็นลูก
ตีละงานด้วย
ไม่มีใครเอาปลาใช่ไหม
ไม่มี ไม่เอา
อืม
ไม่เอา ใครจะลืม
เนี่ยแม่งจิบตัวเบลเลอร์เลยว่ะชัย
ใช่ฮะ
หนูไม่เตีย
ไข่
เขา
มันอยู่ตามธรรมชาติ
ไอ้มันคอเลยอ่ะเป็นพันๆเลยอ่ะโอ้โห
เขาพันพันเดียว
ใช่
เดี๋ยวให้เขาตีได้ตัวก่อน
แล้วไฟนะแม่งขึ้นมาเท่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 าแม่เลยนะ
อ่า
เท่าแม่เลยอ่ะแต่นี่ก็มี่
แต
แต่ตอนเย็นเราไปยืนมุมนู้นแล้วหวดออกมาแม่ง
น้ำมันเข้าไม่ได้ไง
มันมันจะเตี้ยกว่านี้ไงและ
ไม่ได้
action มันจะออกเสถียรกว่า
นู่นไปลงบ่อแสง
ออกกอช้าๆอย่างเดียวพี่
ใช่หรือยกช่วยบางทีก็ได้
ไปอะไป
แต่ไม่ต้องแรง
ไปไม่ได้อ่ะเข้าไม่ได้
เนิบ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 
เลย
เนี่ยตึกอีกแล้ว
แล้วก็บ่อบ่อปะอุด
อยู่มามา
เยอะ
เออ
แต่เขา ไม่ ผักเต็ม
นี่เมื่อก่อนที่ก็ผักเต็มเนี่ย เอาจาก
ตกหลุม
นี่นี่ไม่นาน ไอ้โดนมาปั๊บเดียวอ่ะสองหม้อจบ โอ้เมื่อก่อนนี้ต้องเอาเรือสายเปิ้ล เอาเรือใช้ไม้ค้ำลงไปแล้วต้องโอ้โหแตกตึกเลยอ่ะเอาเอามือสาวเรา เอาเอาหม้อฉีดยาพ่นเข้าไป
อืมจิบกันแบบนะ
แล้วแต่ โอ้โหทีนี้ไม่ต้องอยู่บนรถเลย ใส่
อืมตึกอีกแล้ว
ลงรอบเดียวเองจบ
โดนอีกแล้วครับ
สองรอบ
อืม
เอ้ย
อือหือว้าวห่าตึกโคตรแรงเลย
ที่เดิมเลย
เออ
ตีไปที่เดิมมันอยู่ที่เดิมมัน
ตรงไหนเหรอ
นั่นแหละแถวนั้นแหละ
ตรงนั้นมันเป็นหนามและตรงตรงตรงใต้เปลือกปลามันจะต้องอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันรกอยู่ ตรงใต้เปลือกมันเป็น โพรงนั่นแหละตรงใต้เปลือกปลามันจะเข้าไปอาศัยในนั้นกันได้สบาย แต่มันน้ำมันจะไม่ลึกนะตรงนั้นนะ แต่มันลึก
ต้องกอง
ปลาก็คงไปนอนกันอยู่ตรงนั้นมันล่มเลย ตายหนีชะโดด้วย คือชีวิตอ่ะไอ้โดกัดกัด
อืม
อะไรกัดดีเกิน
ฟองฟอดเลย
เออ
ฟองฟอดเลย
โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว ดูดิฟองฟอดเลย
ฟองฟอดเลย
โอ้
กัดดีเกิน
สองไม้ติด
เบาเบาแบบเบา
เออเห็นอยู่
เฮ้ยผมไม่ชอบสีขาว
สายเราใหญ่ด้วย
โอ้โหเอาหางไปแดกอีกแล้ว
เออมันสีขาวอาจจะมองเห็นเนี่ย
หมดซองครับ ซื้อมาซองเดียว
ของผมไม่ต้อง
เจอรี่เปล่า
เจอรี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน โอ้โหสองไม้ติด ฟองท่วม
แต่ส่ง
อันนี้น้องชายกับหนุ่งหนิงเขาผัดกันนะคนละตัวผัดกันถ่าย ตอนนี้ หนุ่งหนิงบอกว่าเมื่อไหร่พี่ชายจะได้เนี่ย
ไม่รู้จะได้ตกหรือเปล่าเนี่ย
เออ
นู่นเนี่ย
ย้ายมาฝั่งนี้บ้าง สวย เฮ้ย อะไรวะ อ๋อกิ่งไม้หานึกว่ากัด
พรุ่งนี้อ่ะพี่
ใช่ ถ้ามีตัวไม้แรกมันจึ๋งแล้ว กองพร้อมยัง อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ย เออตัวเป็นโลอ่ะ โอ้โห พุ่งมากัดเฉย
แถวกับระยองเนี่ย แถวกับระยองอ่ะ
ใส่กันหมด แล้วก็โพสอีกที ตอนกินตีน้อยไม่แห้วนะครับ
บอกวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาตกปลา
อืม <laughs>
หลัก
มันยังไปไม่ถึงอีกเหรอ
เห็นว่าเหมือนจะมาแล้วนะ
อืม
เฮ้ยอันนั้นมันซุกี้จินดานี่นา
สาขาตรงบ้านผมอะ เต็มแน่นทุกวัน
ใช่ แน่นทุกที่อ่ะ มันให้เนื้อดีอ่ะ
อืม
ซุกี้ไหนก็สู้ไม่ได้
แล้วแล้วของแม่งดีแล้วราคามันได้ด้วย
สองร้อยกว่าบาท สองร้อยห้าสิบ
น้ำเนิ้มดี
อุ้ย ตึกแรงว่ะ ใช่ป่ะวะ อุ้ย ตึกแรงว่ะ ใช่ป่ะวะ ใช่ดิ
นั่น
โอ้โหครับ โอ้โห มีไซส์ มีไซส์ มีไซส์ครับ หืม มาลูก มาลูก ตัวนี้กัดแลมโบสีดำนะครับผม
ไม่
อุ้ย
ใช้
อื้อหือ
ปากเต็มคำ
เป็นไงล่ะ เป็นไง ตกให้ดู
เป็นไงมานี่เลยเดี๋ยวพี่ตกให้ดู
<laughs> เฮ้ย ตัวนี้สวยอยู่นะ อืม ตัวนี้มีไซส์หน่อยครับ ดู กัด
ทำไมไม่กลับมา
แลมโบสีดำเต็มปาก ไหนดูหน่อย โอเค สวย
ใหญ่มาก
สวยงาม ฮึบ ครับ ตัวนี้กัด แลมโบนะครับผม ไซส์ก็สวยงามเลย ไป ลองตีกันอีกสักพัก เดี๋ยวก็คงต้องเพ่นนะครับ ดูของพี่หนิงขนาดมีทั้ง มีทั้งลวด มีตะกั่วก็ตาย มันก็กัดปกติอ่ะ ไม่เห็นจะระแวงอะไรเลยเนาะ
พี่หนิงก็ขิงเราอะนะ
ไม่ใช่หมายถึงอ่ะ ให้ดูว่ามันแบบ เห็นบางคนต้องอะไรนักหนาก็ไม่รู้ อือฮึ
โอ้โหอันนี้มากเลย
<laughs>
คือคลิปหนึ่งอะบางทีได้ปลาตัวเดียวอะ
อืม อือหือ
เอาว่ะ
เฮ้ยพี่ถ่ายให้อยู่
ว่ะ
พี่ถ่ายให้อยู่ ยังไง ยังไง วัดสูงสูงเต็มแรงเลยนะ ไม่อยู่แล้ว
ตายก่อนแน่เลย
เออ
ดูสองช่วงเลย
เออ
เนี่ยไม่โดนอะไรสักนิด
แต่มันตอนตึกอะได้ยินรู้อยู่ใช่ไหม
รู้ครับตึกเลย โธ่
น่ะมันต้องเฉียดเฉียดไม้อะ
เขียนหลายรอบเลย
เพนนี่ว่าบัสทริปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ พาน้องๆมาแห้วไกลเหลือเกิน ไม่สมหวังอะไรเลยมีผมรอดเพียงผู้เดียวนะปลาช่อนสามหน่วย แล้วก็ผู้แห้วสามหน่วยเหมือนกัน <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ